สวัสดีครับ และวันนี้นะครับก็มาถึงพิธีการมอบวุฒิบัตรนะฮะและเป็นพิธีการปิดการฝึกอบรม ในโครงการอบรมหลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการจัดการความขัดแย้งในระบบสาธารณสุข ตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2561 รุ่นที่ 1 ที่มีการจัดการฝึกอบรมมาตั้งแต่วันที่ 16 นะฮะจนถึงวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม เป็นเวลา 6 วันที่อัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระนะครับที่สำคัญนะฮะรวมไปถึงการฝึกการปฏิบัติจริง สนามฝึกจริงนะฮะก็จะมีการนำเค้าโครงเรื่องจริงนะฮะมาใช้ในการเวิร์กช็อปในครั้งนี้ด้วยครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นไปดูพร้อมกันเลยครับ
อาจารย์ก็คาดหวังนะคะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยน่าจะใช้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะทั้งหมดเนี่ยเอาไว้สำหรับแก้ปัญหาความขัดแย้งนะคะหรือความไม่เข้าใจกันระหว่างคนไข้นะคะกับคุณหมอคุณพยาบาลรวมทั้งบุคลากรของสาธารณสุขนะคะให้สามารถที่จะยุติข้อพิพาทหรือนะคะหรือข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นจากการทำงานปฏิบัติงานของคุณหมอคุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่นะคะในวงการสาธารณสุขและการแพทย์ด้วยสันติวิธีต้องเรียกว่าแสงทองนะคะที่ส่องสว่างมายังวงการในทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขนะคะว่าหากบัดนี้มีข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ยคงใช้วิธีการเจรจานะคะมากกว่าวิธีการที่จะต้องไปใช้การฟ้องร้องเป็นหลักค่ะ
เรียนท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ภานุวัฒน์ ตันเกต ผมนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีสาสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 4 ในนามของผู้จัดการอบรมหลักสูตร อบรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และการจัดการข้อขัดแย้งในระบบสาธารณสุข ตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พ.ศ. 2562 รุ่นที่ 1 ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรม และมอบวุฒิบัตรในวันนี้
ผม มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดและมอบวุฒิบัตร แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม หลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการจัดการความขัดแย้งในระบบสาธารณสุข ตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พ.ศ. 2562 รุ่นที่ 1 ทุกท่านในวันนี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ได้ให้ความสำคัญ กับเรื่องของ การอบรมการไกล่เกลี่ยในครั้งนี้
ต้องบอกว่าเกินคาดมากๆเลยครับ เพราะว่าเนื้อหาที่ได้จากการสัมมนาเนี่ยนะครับเป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชา สามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาเรื่องของความขัดแย้งคดีความทางการแพทย์นะครับโดยก่อนที่จะขึ้นสู่การพิจารณาคดีของศาลซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเลยนะฮะวันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะฮะเป็น role play ที่ทุกคนเอาจริงเอาจังมาก แล้วก็สามารถที่จะใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยที่เราได้เรียนมาทั้ง 5 วันเนี่ยเอามาใช้ในการแก้ปัญหาได้จริงครับ วันนี้สนุกจริงๆครับ
สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้แล้วก็การอบรมในครั้งนี้นะคะ เราได้ความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนขึ้นศาลนะคะ หลักสูตรนี้นะคะ เมื่อเรามองมาในภาพของ role play หรือว่าเวิร์กช็อปนะคะที่เรามาใช้ปฏิบัติจริงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะมีหลักวิธีในการปฏิบัติ แล้วก็ในหลักวิธีนี้สุดท้ายเนี่ยจะนำมาสู่สมานฉันท์ของทั้งผู้ร้องนะคะแล้วก็ผู้ถูกร้องนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยจะทำให้เราลดการทำงานประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วรวมถึงได้สัมพันธภาพที่ดีระหว่างทั้งสองฝ่ายคู่กรณีด้วยค่ะ
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะได้รับมอบหมายนะคะจากท่านปลัดกระทรวงค่ะ ซึ่งได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ให้ร่วมกับสวคนะคะของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้จัดหลักสูตรไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติ ไกล่เกลี่ยนะคะ ปี 2562 ครั้งนี้ค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเองเนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเองเป็นสถานที่ที่ได้จัดอบรมนักเจรจาไกล่เกลี่ย เพื่อจะสร้าง การไกล่เกลี่ยแบบสันติสุขนะคะให้เกิดขึ้นกับทีมงานที่ได้ทำงานของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แล้วก็รุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะมีเครือข่ายรุ่นแรกนี้นะคะแล้วก็มีเพื่อนร่วมรุ่น 62 คนค่ะ ซึ่งได้เครือข่ายที่ใหญ่ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็เป็นเครือข่ายที่สามารถทำงานร่วมกันได้นำองค์ความรู้ที่ได้นี้ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในการดูแลผู้ป่วยในอนาคตต่อไปค่ะ
เราจะทำงานสาธารณสุขเชิงรุก สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับประชาชน ด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจที่เต็มเปี่ยม เพื่อสังคมที่สุขสมบูรณ์ ในทุกย่างก้าวที่เราเดินไป ความร่วมมือเกิดขึ้นด้วยใจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อความฝันที่สร้างสรรค์